ท่านรู้ว่าเราเกิดมาเป็นผู้หญิงนั้น มีกรรมมากพอแล้ว ท่านบอกว่าถ้าเรายังมีจริตอยู่ รับรองไม่ได้เกิดเป็นผู้ชายแน่ๆ ดร.ศศิวรรณกำลังสินเสริม อย่ามีจริตจะก้านของผู้หญิง เมื่อก่อนที่อาสมบัณฑิตจะเป็นเรือนหลังหนึ่ง แล้วก็มีบันไดทางขึ้น โทรศัพท์จะอยู่ด้านหลังของเรือน เวลาที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พี่ก็จะไปรับโทรศัพท์ เวลาพูดโทรศัพท์ เสียงก็จะดังขึ้นไปถึงบนเรือน ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่รับโทรศัพท์แล้วพูดแบบนี้ อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่ขาคิดถึงจังเลย หลวงพ่อท่านได้ยิน ท่านจะส่งเสียงอะไรสักอย่างออกมา เป็นสัญญาณเตือนเพื่อให้เรารู้ตัว ส่วนมากก็จะเป็นเสียงกระแอมดังๆ หลวงพ่อท่านจะสอนไม่ให้พี่เป็นคนอ้อน ถ้าจะพูดจาก็ไม่ให้พูดเสียงอ่อนเสียงหวาน ให้พี่ฝึกพูดแบบคำตรงๆ ไม่ให้ใช้จริตจะก้าน ท่านบอกว่า ถ้าเรายังมีจริตอยู่ รับรองไม่ได้เกิดเป็นผู้ชายแน่ๆ จริตจะก้านมันจะติดตัวกลายเป็นผู้หญิงไปตลอดเลย ท่านให้พี่ระวังตรงนี้มากๆ เวลาเราพูดอะไรท่านจะได้ยินหมด เพราะตำแหน่งที่วางโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆที่ทำงานของท่าน พอพี่ได้ยินเสียงกระแอมดังมาจากข้างบน พี่ก็จะรู้สึกตัว แล้วรีบเปลี่ยนโทนเสียงพูดเป็นปกติทันที สวัสดีค่ะ อาสมบัณฑิต ศศิวรรณรับสายค่ะ ท่านให้พี่ระวังเรื่องนี้ เพราะเรามาอยู่วัดแล้วต้องปฏิบัติให้เหมาะสม ท่านไม่ได้พูดต่อว่าอะไรพี่เลยนะ แค่ท่านกระแอม ออกมาให้ได้ยินเท่านั้น เพียงแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า นี่ท่านทั้งรัก หวังดี และกำลังช่วยเตือนเรา ต้องอ่านหนังสือศึกษาธรรมะ สิ่งที่ทำให้พี่มีวันนี้ คือวันที่เรียนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ได้ ก็มาจากวันนั้น วันที่หลวงพ่อท่านบอกว่า อยู่กับท่านเสียเปล่า ทำตัวแบบทัพพี ไม่รู้รสแกง ด้วยเหตุที่พี่อ่านหนังสือไม่ทันท่าน เวลาท่านสั่งให้อ่านหนังสือทีไร เราก็อ่านไม่เคยทันท่านสักที การที่เราอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ เราจะไม่ค่อยมีโอกาสอ่านหนังสือได้อย่างต่อเนื่อง อ่านไปได้หน้าหนึ่ง แขกมาก็ต้องออกไปรับแขก อ่านไปได้อีกหน้าหนึ่ง ก็ต้องไปรับโทรศัพท์ อารมณ์ก็เลยไม่ต่อเนื่อง เริ่มมามีเวลาตอนที่เปลี่ยนทีมเลขามาเป็นพระลูกชาย ทีนี้เราก็เลยมีเวลามากขึ้น มีโอกาสอ่านอย่างเต็มที่ พี่ถึงได้มีวันนี้ วันที่เรียนจบแล้วได้มาช่วยงานพระศาสนา อีกหน้าที่หนึ่งของพี่คือ เป็นอาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัย ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันนั้นเป็นตัวกระตุ้นให้เราว่าเราอยู่กับพระพุทธศาสนา ถ้าเราไม่รู้ปริยัติ มันก็เป็นการที่ไม่สมควรเลย แล้วเราจะตอบแทน หรือเป็นทนายแก้ต่างให้กับพระพุทธศาสนาได้อย่างไร เรื่องนี้หลวงพ่อท่านไม่ได้พูดออกมากับพี่ตรงๆ แต่เป็นสิ่งที่พี่พิจารณาแล้วพบว่าตลอดชีวิตของหลวงพ่อทั้งสองรูป ท่านสอนให้เรารู้จักคิด ให้เราคิดให้เป็น และคิดให้ถูกต้อง การคิดให้เป็นนั้น ใครๆก็คิดได้ แต่คิดให้ถูกต้อง เราต้องเพิ่มธรรมะเข้ามาด้วย และนี่คือสิ่งสำคัญที่ท่านสอนเราอย่างนี้ตลอดมา
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี